สิบ เครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดในไทยมีเครื่องดื่มอะไรบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูเครื่องดื่ม สิบ อย่างนะฮะในประเภทของกาแฟแล้วก็น้ำหวานนะครับว่ามีอะไรขายดีที่สุดบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านของ ไลน์ แมน วงในนะฮะเป็นข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสาม ในการสั่งผ่านแอปเริ่มต้นจากที่อันดับ สิบ ก็คือชามะนาว ชามะนาวนี่ถือว่าเป็นชาที่ขายดีแบบมากๆในประเทศไทยเรานะครับ ในประเภทชาเนี่ยจริงๆทั่วโลกโอ้โหมีเยอะมากในไทยก็มีเยอะมากนะครับ ชาอูหลงชาไทยชาสมุนไพรเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าชามะนาวเนี่ยได้รับความนิยมแบบสุดๆในประเทศไทยเรานะครับ นี่มาถึงที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเก้าก็คือลาเต้ลาเต้ถือว่าเป็นกาแฟที่นิ่มนวลแบบสุดๆเลยนะครับในกลุ่มของกาแฟไม่ขมแถมนุ่มแถมรสกลมกล่อมอีกต่างหากนะครับก็เลยได้รับความนิยมแบบมากๆเลยในประเทศไทยเราเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาถึงที่อันดับมาอยู่ที่อันดับแปดอันดับแปดก็คือโกโก้โกโก้นี่ถือว่าเป็นเครื่องดื่มนะฮะที่รับความนิยมแบบทั่วโลกเลยนะเพื่อนสมาชิกครับโกโก้นี่เราจะเห็นในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับหรือเป็นรวมจนถึงอาหารหรือว่าขนมนะครับโกโก้เนี่ยได้รับความนิยมแบบสุดๆเลยแต่ถ้าอยู่ในไทยเรานะครับเครื่องดื่มประเภทโกโก้เนี่ยก็ถือว่าทานง่ายนะครับและรสชาติเนี่ยหอมหวานแบบสุดๆเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดอันดับเจ็ดก็คือคาปูชิโน่คาปูชิโน่ถือว่าเป็นกาแฟนะฮะที่หลายๆท่านชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นกาแฟที่เติมฟองนมลงไปนะครับรสชาติจะนิ่มนวลแบบมากๆนะฮะแล้วก็มีฟองด้วยนะฮะดูรูปร่างหน้าตาก็สวยแบบมากๆอร่อยอีกต่างหากนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหกอันดับหกก็คือชาไทยและชาเย็นชาไทยและชาเย็นนะครับนี่คือชาของไทยเลยนะฮะบางคนก็จะเรียกว่าชาส้มก็ได้เพราะว่าลักษณะของชาไทยนะฮะก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของฝรั่งบางค่าหรือของจีนนะฮะชาก็จะออกแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่ว่าของไทยนะฮะถือว่ารสชาติหอมหวนมากเลยนะครับและออกหวานๆกินเข้าไปนี่สดชื่นมากแล้วก็ชาไทยนะครับได้รับการจัดอันดับถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกร้อยอันดับแรกเลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงสำหรับชาไทยมาถึงอันดับห้านะครับก็คือช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ถูกใจเด็กๆมากๆเลยนะครับเด็กนี่จะสั่งเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะก็จะถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรเหมือนกันนะครับด้วยรสชาติของช็อกโกแลตนะฮะออกจากหวานๆนะครับดื่มง่ายกินง่ายเป็นรสชาตินะครับที่ทุกคนชอบแน่นอนสำหรับช็อกโกแลต นี่มาถึงที่อันดับสี่นะฮะอันดับสี่ก็คือเอสเปรสโซ่กาแฟเอสเปรสโซ่นี่คือเทพเจ้าแห่งกาแฟเลยนะฮะเอสเปรสโซ่เนี่ยถ้าพูดถึงว่าจะกินกาแฟนะฮะให้อร่อยนะครับหลายท่านบอกว่าไปลองชิมเอสเปรสโซ่เนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันดีคือกาแฟยังไงนะฮะสำหรับเอสเปรสโซ่นะครับก็จะเป็นกาแฟแก้วเล็กๆนะครับแล้วก็เวลากินนะครับก็เรียกใช้คำว่าซูดเอาแล้วกันนะครับหรือว่าเรียกเป็นภาษาฝรั่งก็คือ slurp นั่นเองนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะกาแฟเอสเปรสโซ่ก็มีการปรับปรุงสูตรเยอะแยะมากมายนะครับณปัจจุบันก็จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่เย็นนะครับก็ถือว่ากินง่ายมากขึ้นรสชาติก็อร่อยซะด้วยนะครับนี่มาถึงที่อันดับสามก็คือชานมชานมไต้หวันและชาไข่มุก ประเภทชานมชาไต้หวันชาไข่มุกนะฮะถือว่าเป็นอาหารที่ขายดีแบบมากๆเลยนะครับใน list นี้นะฮะอยู่ถึงอันดับสามเลยนะครับโอ้โหถ้าบอกว่าชาไข่มุกนะครับใครก็ชอบกินทั้งนั้นนะครับชานมนี่ก็ถือว่าอร่อยนะครับสำหรับทั้งแง่ของมูลค่านะครับของชานมชาไต้หวันและชาไข่มุกเนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันมูลค่าสูงมากนะครับเพราะว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับสองอันดับสองก็คือ ชาเขียว ชาเขียวอยู่ที่อันดับสองนะฮะที่มียอดขายสูงที่สุดในเมนูเครื่องดื่มนะฮะโอ้โหชาเขียวนี่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงแบบมากๆเลยนะฮะและสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านของชาเขียวเองนะครับก็ง่ายๆนะฮะเป็นชาที่ผสมมาแล้วเป็นสีเขียวนี่แหละครับก็อยู่ที่คุณภาพของชานะครับบางที่ก็อาจจะหอมหวนบางที่ก็อาจจะรสจางๆอ่าอาจจะหวานสักนิดนึงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนสมาชิกชอบแบบไหนเลยแต่ณปัจจุบันนะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะชาเขียวเนี่ยในร้านกาแฟหรือร้านเครื่องดื่มเนี่ยต้องมีเมนูนี้แทบจะทุกร้านอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดในไทยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับอันดับหนึ่งก็คืออเมริกาโน่และกาแฟดำโหเหลือจะเชื่อเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ เครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดกลับกลายเป็นอเมริกาโน่กับกาแฟดำนะครับซึ่งขอจำกัดความแบบนี้แล้วกันนะฮะเป็นกาแฟรสขมนั่นเองนะครับอเมริกาโน่และกาแฟดำเนี่ยจริงๆกระบวนการทำนะฮะจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลักๆนะตัวกาแฟกับตัวของน้ำเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วแต่เพื่อนสมาชิกชอบแบบไหนแล้วกันนะฮะชอบขมๆก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าชอบเติมน้ำตาลชอบอะไรก็เป็นแนวกาแฟดำไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการผลิตนะครับด้วยกระบวนการทำต่างๆเนี่ยก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ขออนุญาตจำกัดความแบบนี้แล้วกันว่าอเมริกาโน่และกาแฟดำนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะครับสิบอันดับแรกนะครับเพื่อนๆสมาชิกชอบเครื่องดื่มแบบไหนฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ